โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมในรายการ ASUS Wallpaper นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปตกแต่งวิดีโอขั้นเทพนะครับ ก็คือแอปนี้นั่นเองเนี่ยครับสีชมพูเนี่ย ไอสีอันนี้อย่าไปสนใจนะมันแหลก <laughs> ถ้า ทำไปก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้ดีกว่านะครับ นะ เราเข้าไปดูกันเลยว่าหน้าแรกเป็นอยู่ยังไงนะครับ ไม่สบายครับสวัสดี นี่ครับหน้าแรกจะอยู่อย่างนี้นะครับนะอันนี้หมายถึงการดาวน์โหลดสติกเกอร์นะครับ อันนี้วิดีโอภาพถ่ายนะครับ อันนี้ถ่าย อันนี้ถ่ายเองนะครับ ถ่าย กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อันนี้เครื่องมือตกแต่ง อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ตัว <laughs> อันนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้นะครับสองอันนี้คล้ายๆกันนะครับ ดูกันที่แก้ไขวิดีโอกันก่อนเลย นะ ลองเอาวิดีโอนี้ดูนะครับ เสร็จแล้วเรา ลองกด ไปเลยนะครับ นี่ครับได้แล้วครับแล้วทีนี้ นี่ครับพอเรากด stop แล้วเครื่องมือจะขึ้นมาทันทีนะครับนี่ครับ เครื่องมือนี้นะครับ ผมจะขึ้นมานะครับ อันนี้คือ ตกแต่งเวลาทำให้เวลาเร็วอะไรหรือเปล่า นะครับ นะ ตัดต่อหมายถึงการตัดต่อนั่นเอง อันนี้เพิ่ม ตัวอักษรไปนะครับอย่างเช่นASUS นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมเป็นตัวอักษรอย่างนี้ ตกแต่งวิดีโอขั้นเทพเลยนะ เห็นไหม นะครับ คิดไม่ออกแล้ว นะครับนี่ครับอันนี้คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับมันเป็นสติกเกอร์แบบ ยังไงว่าเจ๋งดีนะครับ นี่ครับ เราดู นี่ครับ <laughs> แจ้งเหมือนง่ายๆเนี่ย <laughs> ทีนี้ก็ออกไม่ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือใส่เพลงลงไปนะครับ ใส่เพลงลงที่เรามีลงไป นะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนภาพนะครับ ภาพสี ทำไมเป็นอะไรควรจะสภาพ อะไร เปลี่ยนภาพต่อไปนะครับคือเรามี2คลิปนะครับแล้วก็เปลี่ยนภาพ2คลิปนะครับผม อันนี้ไม่เปลี่ยนละ ผลกระทบก็ไปถึงวิดีโอควรจะเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้ก็ได้รูปแมวนะ สวยขึ้นไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ไปถึงภาคครับ พากย์วิดีโอไปครับ นะครับผมตอนเราพากย์นะครับก็คือต้องกดตรงนี้ค้างไว้นะครับก็จะเป็นการพากย์ของวิดีโอนี้ไว้นะครับ นี่ก็สามารถปรับว่าให้ เสียงวิดีโอหรือเสียงพากย์อะไรมากน้อยกว่ากันนะครับ โอเควันนี้ก็ผมก็จะมา แค่นี้แหละ นะครับก็นะผมก็จะมาแค่นี้แหละ นะครับ โอเคผมก็จะมาแค่นี้นะครับ สติกเกอร์เรามาดูสติกเกอร์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เยี่ยม นะ โอ้ยผมก็มาแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ มานำเสนอวิแอปตกแต่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมถ้าใครอยากติดตามก็กดติดตามได้ที่ใน YouTube ในลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ ครับผมนะผมไปแล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ บ๊ายบาย